ลัคนาราศีเมษประจำเดือนพฤษภาคมนี้ เป็นเดือนที่ได้ทั้งปทุมเกณฑ์ราชาโชคและเทวีโชค ส่งผลให้เนื้อหอมมากฮอตประหลอดแตกมีชื่อเสียงโด่งดังมีณเมตตามหานิยม แฟนก็โอนไวส่งผลให้รวยทรัพย์รับโชคใหญ่ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีเมษครับต้องบอกเลยนะครับว่าดาวที่จรในเดือนพฤษภาคมนี้ส่งผลดีแบบรุนแรงแบบตะโกนเลยก็ว่าได้อยากให้มาฟังกันเยอะๆได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็จะดูให้ครบทั้ง7เรื่องนี้แบบละเอียดเลยครับฟังก่อนรู้ก่อนทำก่อนก็รวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก็จะได้รอดก่อนครับ ก็เริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับตัวเรานะคือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารเนี่ย จะมียกย้ายแล้วนะครับวันที่10พฤษภาคมครับ ย้ายเข้าสู่เรือนพันธุมีเกณฑ์จะไปทำเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับแปลว่ามีพลิกแพงแก้ปัญหาบ้างนะครับแต่ที่โดดเด่นที่สุดคือดาวพฤหัสครับ ทับตัวเราแล้วได้ราชาโชคราหูก็ทับตัวเราราศีเราลัคนาเรานะครับก็ได้เทวีโชคและดาวศุกร์อีกครับตั้งแต่วันที่4พฤษภาศุกร์3นี้จะเจริญยิ่งยศนาแม้เกิดตระกูลต่ำต้อยยกให้เสมอพงพันธ์ผู้ดีได้ปทุมเกณฑ์อีกเห็นไหม3ตำแหน่งดีๆแบบนี้เนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันง่ายๆเพราะนั้นเป็นจุดจังหวะแหละที่จะมีอะไรดีๆวิ่งเข้ามาหาเรามีโอกาสเปิดดวงเปิดฟ้าเปิดก็ลงมือทำจะได้ดิบได้ดีนะครับได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภอะไรเนี่ยมากันครบเต็มคาราเบลเลยหรือกำลังจะมองให้เห็นว่าการที่ดาวอังคารเราเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นนิจแปลว่าเหมือนเราไม่ต้องทำอะไรมากแต่ได้เยอะทำน้อยได้มากนั่นเองหรือมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลเราทำอย่างเยอะแยะมากมายทำให้เราแบบเหมือนอยู่สบายๆดาวก็เลยให้ตำแหน่งเราเป็นนิจก็เรียกว่าไม่ต้องทำเยอะแต่ก็ยังได้เยอะอยู่อะไรแบบนี้ก็ได้แต่ผมฝากเลยนะครับถ้าเรายังทำเยอะอยู่ยังขยันยังสู้เราลุยเราจะได้มากกว่าคนอื่นเป็น2เท่า3เท่าเลยครับให้รู้ไว้เลยนะครับตรงนี้ มาดูการเงิน การเงินก็คือดาวศุกร์เห็นไหมดาวศุกร์ช่วงที่ฟังอยู่เนี่ยก็เป็นเกษตราธิบดีก็ดูดีแล้วนะครับแต่วันที่4พฤษภาที่ย้ายออกไปเนี่ย โอ้โหได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์ครับทั้งเดือนเลยไปจนถึงวันที่30พฤษภาคมและ30พฤษภาคมก็มีตำแหน่งรองรับต่อคือราชาโชคโอ้โหบอกเลยการเงินสะพัดรวยจริงรวยจังรวยแบบตะโกนเงินทองไหลมาเทมาการเงินได้มาจาก ปฐมเกณฑ์คืออะไรเนื้อหอมมีนักเมตตามหานิยมมี product มีสินค้าอะไรหรือให้เขาเห็นหน้าเราเห็นตัวเราไปเจอกันนะครับเดี๋ยวเขาก็จะสั่งซื้อเซ็นสัญญากับเราแล้วนะครับ แล้วยิ่งดาวการเงินไปอยู่ในบ้านดาวพุธ ดาวพุธอะไรเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายเห็นไหมต้องพูดต้องเอื้อนเอ่ยไปอยู่ในเรือนศาสตร์ช้าแปลว่าจะต้องเดินทางต้องโซเชียลต้องออนไลน์ก็จะได้เงินและแปลว่าเหมือนแต่ก่อนโพสต์ต้องเยอะตั้งแยะกว่าจะได้งานตอนนี้โพสต์แป๊บเดียวคนก็เห็นคนก็ลุมซื้อเลยอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยนะถ้าพื้นดวงเดิมดาวศุกร์ดีนะโอ้โหจะได้ดีมากมายกว่าคนอื่นเลยแต่อย่างไรก็ตามเห็นไหมพฤหัสราชาโชคราหูเทวีโชคก็มีคนมาสนับสนุนเมตตาอุปถัมภ์เรานั่นเองนะครับ เนี่ยจะมีสปอนเซอร์เข้าก็ได้มีป๋าดันนะครับได้หมดเลยนะ รวมไปถึงดาวอาทิตย์อีกเห็นไหมกลางเดือนไปแล้วครับ อาทิตย์มาในวันที่15พฤษภาเข้าเรือนการเงินโอ้โหมีผู้หลักผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตที่มาสนับสนุนเงินทองเราดาวอาทิตย์มาจากภพปุตตะปุตตะ กระดุมพระเงินทองมาง่ายและมาเร็วได้จากลูกได้จากบริวารพารวยนี่ก็ได้เหมือนกัน นะครับ บอกเลยว่ามันมองมุมไหนก็ได้เงินได้ทองนะครับและได้เยอะด้วยนะดาวที่เป็นดาวใหญ่ แต่ฝากหน่อยครับช่วงวันที่2ถึง5เนี่ยดาวพุธโคจรเข้าเรือนวินาศเห็นไหม แปลว่าคำพูดคำจาช่วงนั้นต้องระวังให้ดีแต่ถ้าดาวพุธกลับเข้ามาเดินหน้ายิ่งวันที่5พฤษภาไปแล้วก็ยิ่งดีถึงแม้จะไปเจอพระราหูเนี่ยก็เรียกว่าเคลียร์กันได้หรือมีอุปสรรคก่อนเล็กน้อยเคลียร์กันแล้วก็ผ่านแล้วก็ทำให้เราได้เงินนะครับตรงนี้โหฝากไว้เลยนะมีจังหวะที่จะรับทรัพย์รับโชคใหญ่จริงๆนะยินดีด้วย โชคลาภครับโชคลาภคือดาวราหูเห็นไหมราหูก็เป็นเทวีโชคแล้วมันก็ราชาโชคทับตัวโอ้โหมันมีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้จะเป็นเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเลขบ้านเลขรถ ก็ได้เลขจากลูกบริวารไปแล้วในช่วงกลางเดือนไปแล้วหลังวันที่15พฤษภาไปแล้วก็ได้เช่นเดียวกันมองมุมไหนก็มีโชคมีลาภถึงแม้ว่าไปเจอคู่ศัตรูคู่ศัตรูแปลว่าจะเสี่ยงโชคนี่ต้องกลับด้วย5885 5445อะไรแบบเนี้ยไม่ได้ออกตรงๆนั่นเองนะครับตรงนี้ หรือจะมีอุบัติเหตุก่อนแล้วจะมีโชคลาภตามมาในภายหลังได้หมดเลยนะครับตรงนี้รู้ไว้นะเพราะนั้นโดดเด่นครับในเรื่องของโชคลาภ ยินดีด้วยนะครับ การงานล่ะการงานก็ดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็เข้าเรือนลาภะ โอ้โหเจอดาวคู่มิตรการงานก็ เจอจลัดเฉิดฉายโดดเด่น มีเกณฑ์ที่จะถ้าอยากเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนได้นะครับหรือใครตกงานก็จะมีเกณฑ์ได้งานแล้วก็ดาวพฤหัสราชาโชคทับตัวเห็นไหม หรือจะไป present ไปติดต่องานมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลอุปถัมภ์ และยิ่งวันที่19พฤษภาไปแล้วดาวเกตไปเล็งกับดาวการงานยิ่งถ้าเราไหว้พระขอพรขอเทพเทวาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยในเรื่องการงานในเรื่องงานจะประสบความสำเร็จ ที่ทำจะสำเร็จหรือเราไปพบปะลูกค้า ที่บ้านลูกค้าสถานที่ของลูกค้าเนี่ยเขามีเจ้าที่เจ้าทางเราไหว้ก่อนเลยนะครับไหว้ก่อนเข้าไปพบอ่ะโอ้โหการเจรจางานเราจะราบรื่นประสบความสำเร็จได้ไวขึ้นครับนะเรามีการมูอีกนิดหน่อยเพื่อเสริมนะก็จะประสบความสำเร็จหรืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศออนไลน์ทำได้หมดนะครับ คือบอกไว้ก่อนว่าดาวการงาน ดีไม่ได้เจอคู่ศัตรูรีบทำเลยนะผมเห็นดาวแล้วว่าช่วงประมาณกลางปีไปแล้วนะครับถึงปลายปีเนี่ยดาวการงานจะไปเจอคู่ศัตรู มีเกณฑ์จะได้ยากขึ้นนะแต่จังหวะอย่างเงี้ย ง่าย ง่ายเลยรีบทำไงเห็นไหมจังหวะดีๆบอกแล้วจังหวะนี้ก็รีบทำนะพฤษภานี้การงานรุ่งเรืองเจิดจรัสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีได้นะครับตรงนี้นะงานราชการงานรัฐวิสาหกิจงานเอกชนงานส่วนตัวไปทำเลยครับจะรวยมากๆนะครับตรงนี้ ในเรื่องครอบครัวเริ่มมีดาวมาแล้วเห็นไหมดาวอังคารดาวตัวเองไปลอยอยู่ในเรือนครอบครัว แปลว่าจะมีเรื่องราวต้องไปดูแล ไปเคลียร์ไปจัดการหรือจะซื้อบ้านซื้อรถอยากได้และทีเนี้ยเห็นไหมก็มีมาแล้วเริ่มแล้วและอังคารยังมาจากเรือนมรณะมรณะพันธุมีเกณฑ์ว่าพาที่บ้านไปกินไปเที่ยว อะไรกันอย่างมีความสุขดีกว่านะครับไม่ได้แปลว่าเสียหายหรอกนะเพราะว่าดาวพฤหัสมาดีเห็นไหม และยิ่งปลายเดือนมีดาวศุกร์มาร่วมแจมอีกครับศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาในเรือนพันธุแปลว่ามีการไปกินไปเที่ยวนะครับดีๆทั้งนั้นหรือเงินเห็นไหมดาวศุกร์หรือแฟนสายเปย์ซื้อบ้านซื้อรถให้อ้าวได้อีกโอ้โหคนอยู่ช่วงขาขึ้นเนาะแหมก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้แหละครับนะก็ยินดีด้วย ความรักอ่ะโอ้ความรักก็ อย่างที่บอกครับดาวศุกร์ เป็นปทุมเกณฑ์ ปลายเดือน30พฤษภาได้ราชาโชคเนี่ยเลยอย่างที่บอกว่าแฟนโอนไวให้เร็วแฟนใจดีแฟนเนื้อหอมแฟนสนับสนุนส่งเสริมเกื้อกูลอุปถัมภ์เรานะครับโอ้โหยินดีด้วยคนโสดมีเกณฑ์เจอแล้วเพราะดาวพฤหัสมาทับลัคนาคนมีคู่กระชับความสัมพันธ์แน่นแฟ้นพากันไปกินไปเที่ยวโรแมนติก หวานแหวว รวมไปถึงระวังจะมีลูกด้วย ลูกก็จะมาไงเพราะมันโรแมนติกอ่ะก็มีอะไรกันอย่างมีความสุขก็เกิดลูกอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ คนโสดก็มีเกณฑ์เจอนะคนมีคู่แล้วก็มีเกณฑ์มีความสุขลูกและบริวารอันนี้แหละครับจับตามองให้ดีนะเพราะว่าดาวอาทิตย์ นะครับจะไปเจอดาวมฤตยูวันที่15พฤษภาไปแล้วมีเกณฑ์ ได้ลูกแบบ ไม่ทันตั้งตัวก็ได้ใครอยากมีนะมีเกณฑ์มีเลยนะครับถ้าใครยังไม่พร้อมอันนี้ต้องฝ่านะครับต้องคุมกำเนิดนะครับไม่งั้นมาในเวลาที่ไม่พร้อมจะพาเราลำบากก็ได้นะครับ ส่วนถ้ามองไปในเรื่องของการทำงานลูกน้องบริวารโอ้โหอยู่ในเรือนการเงินหลังวันที่15ไปแล้วดีก่อนวันที่15ก็เจอดาวคู่มิตรก็ดีอีกก็ดีอย่างต่อเนื่องกระจายงานให้เขาทำอย่างเต็มที่ได้เลย แต่มีข้อแม้ว่าไปเจอดาวมฤตยูเนี่ยจะมาทำแบบรูทีนซ้ำๆเดิมๆง่ายๆอันนี้ไม่ใช่ต้องให้เขาทำงานให้ไวกำหนดเวลาให้เขาทำให้จบภายในวันนี้วันนี้วันนี้อย่าไปให้เขาทำงานนานนะครับให้เขาทำเป็นเคสๆเป็นจ็อบๆเป็นลายๆเป็นคนๆไปแล้วก็ใช้นวัตกรรมใช้ไฮเทคเทคโนโลยีสื่อออนไลน์อินเทอร์เน็ตมาช่วยในการทำงานด้วยนะครับก็จะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นไวขึ้นผลตอบแทนได้มากขึ้นก็รวยขึ้นนั่นเองนะครับ นะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดเดือนพฤษภาคมชาวราศีเมษร่ำรวยมากเฮงมากนะจำได้ไหมครับปฐมเกณฑ์ราชาโชคเทวีโชคมารายงานตัวกันครบโอ้โหยิ่งลงมือทำยิ่งประสบความสำเร็จครับ และสุดท้ายครับเลขนำโชคครับ51429ครับขอให้ชาวเมษพฤษภาเฮงเฮงปังปังรวยรวยสมหวังเลยนะครับ และแน่นอนครับใครอยากดูดวงละเอียดแบบนี้นะครับ add ไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ครับ @KTwa65 ครับหรือสแกน QR code ครับแล้วไปทำตามที่ไลน์บอกครับรับประกันการันตี ได้ดูภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากจองมาครับหรือใครอยากฟังต่อให้จบก็ยินดีครับ ฟังให้จบเลยนะครับจะมีบอกว่าดูแล้วได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลครับมีวิธีอะไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักก็สั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799 บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ